อ้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
คุณก้อง มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร แล้วนี่พวกแกสามคนเนี่ย ทำงานเสร็จแล้วเหรอฮะมางีบอะไรตรงเนี้ย
เสร็จแล้วค่ะ พวกเราทำงานเสร็จแล้วแนทก็เลยพามางีบที่ใต้ต้นไม้อะค่ะ
ใช่ค่ะ
จะนอนกันอีกนานไหม นี่ วันนี้เป็นเวรทำกับข้าวของซันกับแพนเค้กไม่ใช่เหรอฮะ นี่มันก็เที่ยงแล้วไปทำกับข้าวได้แล้วไปเดี๋ยวก็หักเงินเดือนหรอก
ค่ะค่ะจะจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว พวกแกสองคนเนี่ยไปได้แนทอยู่ก่อน มีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะค่ะ เอ่อ คุณก้องมีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าเรื่องที่หนูพาสองคนนั้นมานอนพัก หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะ คือว่าอากาศมันร้อนนะคะ ก็เลยพากันมานอนพัก คุณก้องอย่าหักเงินเดือนพวกหนูเลยนะคะ
เปล่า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  พี่ไม่ได้จะหักเงินเดือนแนทซะหน่อย นี่แนท ยิ่งช่วงนี้เนี่ย อากาศมันร้อนอบอ้าวมากเลยเนาะ ยิ่งช่วงตอนเที่ยงเนี่ย อืม ร้อนเป็นพิเศษเลยอะว่าไหม
ใช่ค่ะ ยิ่งช่วงกลางคืนนะคะ หนูเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อน แต่ผัวหนูเนี่ยก็จะเอาหนูทุกคืนเลย ใครจะไปอยากได้เนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแบบเนี้ยไม่มีอารมณ์
มันจะไม่ร้อนได้ยังไงล่ะก็นอนที่แคมป์คนงานแหมหลังคาก็เป็นหลังคาสังกะสี มากสุดเนี่ย ก็แค่ใช้พัดลมเป่า ลมที่เป่าออกมาเนี่ยก็มีแต่ลมร้อนๆ เหนียวตัวไปหมดใช่ไหม ไปนอนหลับได้ยังไง
งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมคะ คุณก้องก็แค่ติดแอร์ให้พวกหนูแล้วก็หักเงินเดือนพวกหนูเป็นเดือนๆเอานะคะ
บ้าเหรอจะไปติดได้ยังไง แคมป์คนงานก็เป็นสังกะสีกำแพงก็เป็นไม้แถมยังเป็นรูอีกติดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก นี่แนท ถ้าแนทอยากนอนในที่แบบห้องแอร์เย็นๆแล้วก็ทำงานสบายกว่าเก่า แนทก็มาเป็นเมียน้อยพี่สิ
อืมแต่ว่าหนูมีผัวแล้วนะคะ
นี่แนท แนทลองคิดดูดีๆนะ แนทก็แค่ยอมเสียตัวให้พี่สักครั้งสองครั้ง แนทก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยนี่ใช่ไหม พี่ก็ไม่ได้บอกให้แนทไปเลิกกับชักคิดมันซะหน่อย ถ้าเราสองคนมีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ย เราก็แค่ออกไปจัดปะบะโอปะบะกันข้างนอก ท่านแนทไม่พูดพี่ไม่พูด จะมีใครรู้ล่ะใช่ไหม นี่ ท่านแนทยอมพี่นะ อย่าว่าแต่ติดแอร์ให้เลย แม้แต่ห้องใหม่เนี่ยพี่ก็สร้างให้ได้ เอ๊ะแต่ยังไม่พอนะ พี่เนี่ยจะเพิ่มเงินเดือนให้ด้วยจาก เก้าพัน เป็น หมื่นเก้าพัน โอเคไหม
อืมงั้นเดี๋ยวแนทขอคิดดูก่อนนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดแล้วเป็นเมียน้อยพี่เนี่ยดีสุดแล้ว
เออนี่แนทกับเสียคุยอะไรกันเหรอครับ
เปล่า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 ไม่มีอะไรหรอก ก็เมียมึงอะดิชาคิดมาแอบงีบหลับในเวลาทำงานน่ะ
เออผมต้องขอโทษท่านเมียผมด้วยนะครับ แนท พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าอู้งานอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวว่าหักเงินเดือนหรอกไป
ครับครับครับไป
ของครบแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ไปงั้นกลับกันดีกว่า นี่ เรื่องที่คุยด้วยเมื่อวานเนี่ยคิดได้ยัง
เออ ไม่เอาดีกว่าค่ะหนูยอมลำบากกับผัวหนูดีกว่า ที่ผ่านมา พวกหนูลำบากกันมามากแต่พี่ชาคิดก็ไม่เคยทิ้งหนูเลยอะหนูทำแบบนั้นกับผัวหนูไม่ลงจริงค่ะขอโทษด้วยนะคะ
เน่ มึงนี่โง่จริงๆเลยนะกูยื่นสวรรค์มาให้มึงแต่มึงยังอยากเอาคนจนไว้ งั้นกูจะบอกตรงนี้เลยกัน ไม่ใช่ กูอยากได้อะไรกูก็ต้องได้เว้ย
เออ นี่เสียกับนัดไปไหนมาเหรอครับ
มึงนี่โง่จริงๆเลยนะไอ้ชาคิด ก็วันนี้เป็นเวรของเมียมึงไงที่ต้องทำอาหารนะเมียมึงก็เลยต้องไปจ่ายตลาดกับกูตั้งแต่เช้า
อ๋อจริงๆด้วย เออ งั้นเดี๋ยวผมช่วยยกนะครับ
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเรียกคนงานคนอื่นมายกก็ได้ วันนี้เมียมึงเนี่ยเหนื่อยมามากพอละ
พี่ชาคริต รีบเข้าบ้านกันดีกว่า
จ้าจ้าจ้า
น้องแนทจ้า วันนี้ ผัวไม่อยู่บ้านเหรอจ๊ะ
เออ ใช่ค่ะผัวหนูออกไปทำสวนแต่เช้าแล้ว
อ๋อดีเลยจ้ะ วันนี้พี่มีอารมณ์มากเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดให้หนักเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่คุณก้องจะขืนใจหนูอีกแล้วเหรอคะ
เฮ้ย มึงจะรีบหนีไปไหนวะฮะ เนี่ย คนต่างด้าวอย่างพวกมึงเนี่ย หนีพ้นจากน้ำมือกูไม่ได้หรอก กูจะบอกอะไรให้มึงรู้ไว้ ถ้ากูอยากได้อะไรเนี่ยกูอยากทำอะไรกูก็ต้องได้ จำใส่กระโหลกมึงไว้ด้วยเข้าใจไหม ต่างด้าวอย่างพวกมึงเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์หรอก อ๋อ กูหมายถึง สัตว์เลี้ยงหรือลูกไก่ในกำมือกูอะ ทนไม่ไหวแล้วจ้ะ
เฮ้ย ไอเสียให้ช่วย หน้าด้านไม่มีอย่างไอคนอื่นเขาไม่ให้แล้วเนี่ยมึงยังมีหน้าไปขืนใจเขาอีกเหรอ
เนี่ยแล้วไงวะฮะ ก็เมียมึงเนี่ยทั้งอืมทั้งใหญ่ กูก็ต้องเมียลงไปธรรมดา ฮะ เนี่ย กูว่านะ คุณดีๆสวยๆอย่างเมียมึงอย่างเงี้ย มาอยู่กับกูไม่ดีกว่าเหรอวะฮะ หืมถ้าไปอยู่กับคนต่างด้าวของมึงเนี่ยเสียดายแย่เลยวะ อีกสิบปีสิบชาติเนี่ยก็ไม่มีวันเจริญหรอกจนยังไงก็จนอยู่อย่างนั้น เป็นขี้ข้าคนอื่นเขายังไงเนี่ยก็เป็นขี้ข้าคนอื่นอย่างนั้น <laughs> เนี่ยมาสู้เป็นเมียน้อยกูไม่ดีกว่าเหรอวะฮะมึงว่าไหม
สารเลว แกมีความเป็นคนอยู่ไหมอะฮะ ถึงพวกฉันจะเป็นคนต่างด้าวเนี่ย พวกฉันก็เป็นคนเหมือนกันนะ
พอเถอะแพนเค้ก แล้วไงวะ ถึงพวกกูจะจนเนี่ย แต่พวกกูก็มีความสุขในแบบกู ใช่ว่าคนรวยเนี่ย จะมีความสุขตลอดไปนะเว้ย
เฮ้ย ต่างได้พวกมึงเนี่ยอย่ามาห้ามกูมากนะ เดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับพวกมึงหรอก
จับเลย กูอะได้อัดคลิปที่มึงทำเรื่องระยำไว้กับเมียกูหมดแล้ว
อืมมึงโรคจิตหื่นกามมากใช่ไหม มึงเจอกู